การใช้งานของเครื่อง MB-01 นะครับ เปิดเครื่องครับผมดึงเบรกเกอร์ขึ้นครับ ดึงเบรกเกอร์ขึ้นเสร็จแล้วก็มาดูที่ตู้ชั่งปูนครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ รอไฟหน่วงก่อนครับไฟตัวไฟกระชากจะขึ้นหน่วงเวลาปุ๊บมันจะขึ้นสีเขียว on ครับ รอจะติดนะครับ เปิดเครื่องนี้ครับกด enter ครับ อันนี้เปิดแล้ว ชั่งน้ำหนักได้นะครับ แรงดันไฟครับ220 โวลต์แรงดันไฟ1เฟสตอนนี้ก็คือไฟสถานการณ์ของตู้ power เราใช้งานก็ใช้รีโมทครับตัวหนึ่งคือสายพานลำเลียงครับ สองคือหยุดครับ แล้วมาดูตู้นะครับเป็นตู้ปูนนะครับ อันนี้เรา วางระบบก็คือ เป็นตัวแปรคือสูตร1สูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ครับ